นพาริกน้อยขึ้นมาเทิงพี่มาเบึงหนังสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่เทิงพีมีอยู่ลุมบ่มีมือตัวน้อยนี่มันหูเบึงหนังนะไปเออไปไปเอาบึงออกบึงส่มือค่อยๆค่อยๆซะสะต้นเข้าท่วมหัวหมนละฮะโอ้ยลงไป เออพุนน่ะงอยต่อพุนน่ะอ๋อไปเออพุนบอลลินอินเทอร์เน็ตเฮาน่ะพุนพุนงอยอยู่นี่พี่อันนี้ห้างลินเน็ตเฮานี่นี่ห้างลินเน็ตพุนเด็กน้อยมากนักกัน์ดมากมายคนอยู่ลุมพุนละพุนพุน 妈了。